สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่หน่วยการเรียนรู้เรื่องกราฟ ซึ่งเนื้อหาที่เพื่อนๆจะได้มาเรียนรู้กันในวันนี้คือ กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณ ที่มีความสัมพันธ์เชิงเส้นค่ะ โดยที่เพื่อนๆจะได้เรียนรู้วิธีการเขียนกราฟ การอ่านกราฟ และสามารถแปลความหมายของกราฟได้ หากเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ขอเริ่มบทเรียนด้วยการให้เพื่อนๆ ได้มาพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้กันค่ะ ถ้าพีซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป1ซอง ราคา 6 บาท ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป2ซอง ราคา 12 บาท ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป3ซอง ราคา 18 บาท จากสถานการณ์นี้ เราสามารถแสดงความสัมพันธ์ ระหว่างจำนวนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และจำนวนเงินได้ดังนี้ค่ะ ให้จำนวนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่พีซื้อเป็นซอง แทนด้วยตัวแปร x และจำนวนเงินที่พีซื้อเป็นบาท แทนด้วยตัวแปร y โดยจากโจทย์สามารถเขียนออกมาเป็นตารางแสดงความเกี่ยวข้อง ระหว่างตัวแปร x กับตัวแปร y ได้ดังตาราง กล่าวคือ เมื่อซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป1ซอง ราคา 6 บาท จะได้ x เท่ากับ 1 และ y เท่ากับ 6 ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป2ซอง ราคา 12 บาท จะได้ x เท่ากับ 2 และ y เท่ากับ 12 ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป3ซอง ราคา 18 บาท จะได้ x เท่ากับ 3 และ y เท่ากับ 18 เพื่อนๆทราบหรือไม่คะว่า เราสามารถนำค่า x y จากตารางมาเขียนเป็นคู่อันดับได้ ซึ่งการเขียนเป็นคู่อันดับก็สะดวกมากกว่าการเขียนแบบตารางด้วยนะคะ ซึ่งผู้ที่จะมาให้คำตอบในเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใคร เป็นพี่อพอลโลของเรานั่นเองค่ะ
น้องๆครับ จากตารางน้องๆสามารถเขียนคู่อันดับ วงเล็บ x y แสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กับจำนวนเงิน จะได้คู่อันดับ 1 6 คู่อันดับ 2 12 คู่อันดับ 3 18 ซึ่งจะเห็นการจัดคู่ที่ดูกระทัดรัดกว่ารูปตาราง และจากนั้นน้องๆก็นำคู่อันดับไปลงกราฟครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง พอเรานำความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร x กับตัวแปร y ในแบบตารางมาเขียนเป็นคู่อันดับก็สะดวกกว่ากันด้วย ขอบคุณมากนะคะพี่อพอลโล คราวนี้เรามาเขียนกราฟของคู่อันดับกันเลยนะคะ โดยกำหนดให้แกน x แทนจำนวนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นซอง และแกน y แทนจำนวนเงินเป็นบาท แล้วเราลงจุดแรกคือคู่อันดับ 1 6 คือ x เป็น 1 และ y เป็น 6 จุดที่ 2 คือคู่อันดับ 2 12 คือ x เป็น 2 และ y เป็น 12 และจุดสุดท้ายคือ x เป็น 3 และ y เป็น 18 จะได้กราฟดังรูป จะเห็นว่าจุดจะวางตัวเป็นแนวเส้นตรง คราวนี้เพื่อนๆลองตอบคำถามจากความสัมพันธ์นี้กันหน่อยนะคะ ถ้าปริมาณบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป10ซอง เพื่อนๆจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ และเขียนออกมาเป็นรูปสมการได้อย่างไร มาดูคำตอบกันนะคะ ถ้าปริมาณบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป10ซอง คิดเป็นเงินราคา60 บาท ความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นซอง กับจำนวนเงินเป็นบาท นั่นคือทุกๆ1ซองจะราคา6 บาท เพื่อนๆจะหาจำนวนเงินที่ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็ต้องนำราคาต่อซอง คือ6 บาท ไปคูณกับ x ซึ่งแทนจำนวนซองที่ซื้อมาใช่ไหมคะ และให้ y แทนจำนวนเงินตามที่กล่าวไปแล้ว จะเขียนความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ได้เป็น y เท่ากับ6คูณ x เรามาลองดูกันอีกสถานการณ์นะคะ ถ้าพายมีลูกปิงปองอยู่ในกระดาษ10ลูก เป็นลูกปิงปองสีขาวและสีส้ม เพื่อนๆคิดว่าพายจะมีลูกปิงปองสีขาวและสีส้มอย่างละกี่ลูก เช่นเดิมค่ะ เพื่อนๆจะต้องกำหนดให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแทนตัวแปร x และอีกสิ่งแทนอีกตัวแปรหนึ่ง ซึ่งคือตัวแปร y ในที่นี้เราให้ตัวแปร x แทนจำนวนลูกปิงปองสีขาว หน่วยเป็นลูก และตัวแปร y แทนลูกปิงปองสีส้ม หน่วยเป็นลูก เราสามารถเขียนตารางแสดงความเกี่ยวข้องระหว่างตัวแปร x กับตัวแปร y โดยค่า x กับค่า y จะต้องรวมกันได้ 10 ซึ่งเป็น1บวก9 2บวก8 3บวก7 เมื่อ x เท่ากับ1แล้ว y มีค่าเท่ากับ9 เมื่อ x เท่ากับ2แล้ว y มีค่าเป็น8 เมื่อ x เท่ากับ3แล้ว y มีค่าเป็น7 และคำนวณเช่นนี้เรื่อยไป ดังที่เพื่อนๆจะเห็นในตารางค่ะ จากนั้นนำมาเขียนเป็นคู่อันดับ x y และนำมาเขียนกราฟ หาคู่อันดับจะได้กราฟดังรูป และจะเห็นว่าจุดของคู่อันดับจะเรียงเป็นแนวเส้นตรงค่ะ หากเพื่อนๆต้องการคำอธิบายเพิ่มเติม เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ปุ่ม GSP ค่ะ จากทั้งสองสถานการณ์ที่เราได้เรียนรู้มา น่าจะทำให้เพื่อนๆได้เข้าใจการเขียนกราฟ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณที่มีความสัมพันธ์เชิงเส้นแล้ว เรามาลองทำกิจกรรมเพื่อลับสมองกันดีไหมคะ มาประลองกิจกรรมที่ 2 กันต่อเลยนะคะ คราวนี้จะฝึกการเขียนสมการจากความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ค่ะ เมื่อจบบทเรียนแล้ว เพื่อนๆควรหมั่นฝึกฝนด้วยการทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมจากที่เรียนนี้นะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ